ได้เห็นอะไรเขียวๆกันบ้างชอบไหมครับมุมนี้ครับ เมื่อวานนะครับทาง LG ได้เปิดราคาของสินค้าที่เป็น OLED ของเขาแล้วนะครับยกเว้นรุ่นเดียวกับคือรุ่นที่เป็น B1 นะครับรุ่นที่น่าสนใจก็รุ่นที่เปิดตัวมาก็มี 3 รุ่นด้วยกันนะครับคือตัว G1 C1 และก็ A1 นะครับเดี๋ยว วิเคราะห์ให้ฟังครับว่า ตัวไหนน่าสนใจและก็ถ้าเรามีงบค่อนข้างจำกัดหรืออยากให้มันคุ้มจริงๆเนี่ยคิดว่าจะจัดรุ่นไหนดีนะครับ ครับก็สวัสดีครับผม pek นครนะครับเจ้าของช่องนี้ pek นคร PK นหนูคอควายรอเรือนะครับข่าวเช้าข่าว AV เช้าวันศุกร์แล้วกันนะครับโอ้ยนี่ไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดอะไรนะครับฟังเสียงธรรมชาตินะครับอ๋อไม่มีแอร์นะครับก็จะร้อนๆหน่อย รีบพูดเลยดีกว่า ราคาของ OLED ของ LG ปี 2021 นะครับซึ่งใช้รหัสรุ่นเป็นตัวเลข1นะครับก็คือวันนะครับ รุ่นท็อปเลยนะครับคือตัวของ G1 นะครับสเปคเด่นของเขาเลยก็คือ เป็นตัวของแกลเลอรี่นะครับที่ มีฟังก์ชันเรื่องของ EVO ที่เรียกกันว่า OLED EVO ก็คือจะให้ความสว่างสูงสุดและก็คอนทราสต์ได้สูงกว่า OLED ปกตินะครับ รวมถึงเมื่อเป็นรุ่นท็อปของเขาคงจะใช้ชิปตัวท็อปด้วยนะครับรุ่นรองลงมานะครับก็เป็นรุ่นเก่งรุ่นขายดีประจำปีนี้และก็คิดประจำปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ก็คงจะ ต่อเนื่องไปอย่างนั้นนะครับก็คือตัวรุ่น C1 นะครับสเปคเด่นของเขาก็คือเป็นตัว ที่มี HDMI 2.1 มาให้ทุกพอร์ตนะครับรวมถึงรองรับความสามารถของ 4K ทับ 120 8K ทับ 60 และก็ฟังก์ชันในโหมดของเกมทั้งหลายก็รองรับครบนะครับนั่นคือ ตัวสเปคเด่นของตัว C1 ของเขานะครับส่วนรุ่นน้องใหม่นะครับรายการผลิตใหม่ของ LG ที่จะออกมาปีนี้เป็นปีแรกนะครับ คือตระกูล A1 นะคือตระกูล A นะครับแล้วก็เริ่มต้นด้วยตัว A1 นะครับสเปคของเขาก็จะไม่ให้ตัวของ HDMI 2.1 มานะครับเพื่อทำราคาให้ ถึงเขาเรียกอะไรนะให้ราคาที่คว้าได้นะครับสามารถคว้ากันได้ง่ายนะครับตัวสเปคของหลักของเขาก็จะมาแค่ 4K ทับ 60 นะครับแล้วก็พอร์ต eARC ก็จะรองรับนะครับในเรื่องของภาพทุกรุ่นก็จะรองรับ Dolby Vision นะครับ แน่นอนก็คงรองรับตัว Dolby Atmos ด้วยนะครับส่วน LG ก็จะมีตัวของ Netflix Atmos มีของ Apple TV Atmos แล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนที่เป็นเรื่องของราคาของเขาแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับราคาที่ผมเอามาพูดให้ฟังนี้ผมใช้ให้โปรแกรมแปลงค่าเงินนะครับโดยให้แปลงออโต้รู้สึกตัวโปรแกรมจะเซตว่าค่าเงิน 1 เหรียญสหรัฐอยู่ที่ประมาณ 31 บาทกว่าๆนะครับตอนที่ผม แคปเพื่อปริ้นก็ออกมานะครับราคาของตัว 55 นิ้วนี่ตัว G1 ตัวท็อปก่อนนะครับตัว Evo นะครับ55 นิ้วก็ราคาอยู่ประมาณ 68,000 นะครับ ราคาที่จะพูดถึงนี้เป็นราคาก่อน VAT นะครับและก็แน่นอนยังไม่รวมภาษีนำเข้านะครับแต่เข้าใจว่าเมื่อรวมในบ้านเราเมื่อรวมแล้วอันนี้เป็นราคาตั้งเพราะฉะนั้นพอเป็นประกาศราคาขายกันจริงๆราคาผมก็ว่าน่าจะถูกกว่านี้หรือไม่หนีจากนี้นะครับ55 นิ้วตัว G1 อยู่ที่ 68,000 นะครับตัว 65 นิ้วอยู่ที่ 93,000 นะครับส่วนตัว 77 นิ้วซึ่งเป็นขนาดใหญ่สุดของตัว Evo ตัว G1 ของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ 139,000 นะครับ 139,000 มาที่ตัว C1 บ้างนะครับ C1 ขนาดเล็กสุดของเขาก็จะเป็น 48 นะครับนะมาเพื่อคอเกมนะครับ 46,000 นะครับ ถัดมาที่ขนาด 55 อยู่ที่ประมาณ 55,000 บาท ขนาด 77 อยู่ที่ ไม่ใช่ขนาด 65 นะครับอยู่ที่ 77,000 บาทและก็ขนาด 83 นิ้วซึ่งเป็นขนาดใหญ่สุดนะครับของเขาอยู่ที่ 186,000 บาทนะครับนี่คือตัว C1 นะครับส่วนตัว A1 นะครับเริ่มต้นที่ 48 นิ้วเหมือนกันราคา 40,000 นะครับส่วนของ 55 นิ้วอยู่ที่ 49,000 และตัวของ 65 นิ้วอยู่ที่ 68,000 นะครับ65 นิ้ว 68,000 และ 77 นิ้วขนาดใหญ่สุดของ A1 นะครับอยู่ที่ 99,000 99,000 นะครับอ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของ การดูว่ารุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะครับแน่นอนนะครับ จากที่ผม ยืนหยัดอยู่เสมอว่าตั้งต้นของการทีวีดูหนังผมแนะนำที่ 65 นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเราดูราคา 65 นิ้วนะครับเอาตัว ต่ำสุดตัว A1 ก่อนนะครับ65 นิ้วของ A1 อยู่ที่ 68,000 นะครับ 68,000 ถัดไปนะครับตัว C1 อยู่ที่ 77,000 นะครับระยะห่างของคู่นี้นะครับแพงกว่ากัน 9,000 บาท แพงกว่ากัน 9,000 บาทนะครับหรือประมาณ 300 เหรียญนะครับแพงกว่ากัน300 เหรียญหรือ 9,000 บาทนะครับ ขณะที่ถ้าขยับขึ้นไปเป็นตัวของ G1 65 นิ้วอยู่ที่ 93,000 นะครับ ต่างจากตัว C1 65 นิ้ว 16,000 นะครับ 16,000 ขนาดต่างกันขนาดเดียวกันนะครับแต่ราคาของตัว G1 แพงกว่าตัว C1 16,000 นะครับ แต่ตัว C1 แพงกว่าตัวของ A1 9,000 ทำไมเอาราคานี้มาพูดถึงก็คืออย่างนี้ ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะถอยตัว 65 นิ้ว ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้ากัดฟันได้นะครับจะเห็นว่าตัวของ C1 ห่างจากตัวของ A1 แค่ 9,000 บาทผมใช้คำว่าแค่นะแค่ 9,000 บาทงั้นท่าน ถ้าเพิ่มได้ผมอยากให้เพิ่มเป็นตัวของ C1 นะครับถ้าขนาด 65 นิ้วท่านเล็งขนาดนี้นะครับขนาด 65 นิ้วนะครับ ส่วนใครที่เป็น พร้อมสำหรับตัว G1 นะครับก็ไม่เอามาเปรียบเทียบกับคุณอื่นแล้วกันนะครับเพราะว่าราคาที่ต่างออกไปตั้ง 16,000 เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากนะครับก็ถ้าใคร อยากได้แบบตัวท็อปตัวเด่นตัวสวยตัวอะไรของเขาไปเลยก็ไหวก็จัดไปครับตัว G1 นะครับแต่ถ้าเป็นระหว่าง A1 กับ C1 นะครับในขนาด 65 นิ้วผมแนะนำให้เพิ่มงบจัดเป็นตัว C1 ทีนี้ตัวที่น่าสนใจขนาดจอที่น่าสนใจมากนะครับ อันนี้จะเป็นขนาดจอ 55 นิ้วครับ ขนาดจอ 55 นิ้วนะครับตัว A1 นะครับอยู่ที่ 49,000 นะครับ 49,000 ส่วนตัวของ C1 นะครับอยู่ที่ 55,000 55,000 เราพูดถึงตัว C1 ก่อนนะครับในราคาที่ 55,000 ถ้าไปเทียบกับตัวของNeo QLED ของ Samsung นะครับหรือตัว OLED ของ Sony นะครับเขาก็ราคาก็จะถือว่าใกล้เคียงสูสีกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ใครที่เข้ามาเม้นว่า รอตัว C1 ดีไหมที่ผมแนะนำตัว CX สำหรับคอเกมนะครับก็ถือว่าตัว C1 ก็น่าสนใจมากนะครับเพราะมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่อะไรของเขาแน่นอนแน่นอนนะครับตัวชิปใหม่ตัวอะไรใหม่ของเขาด้วยนะครับก็ถือว่าทำราคาได้ เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะครับกับตัวของยี่ห้ออื่นทั้งในตัวของตัว 48 และก็ 55 นะครับ แต่ตัวที่ผมอยากแนะนำจริงๆเลยนะครับไม่ใช่ตัว 55 นิ้ว C1 นะครับผมแนะนำอย่างตัวนี้ครับตัว A1 55 นิ้ว A1 55 นิ้วถ้าใครคิดว่าขนาด 65 เล็กใหญ่ไปนะครับ เพราะราคาของเขาอยู่ที่ 49,000 49,000 นะครับตัว OLED 55 นิ้วราคาไม่ถึง 50,000 บาทนะครับราคาไม่ถึง 50,000 บาทก็ถือว่า น่าสนใจทีเดียวสำหรับคอหนังนะครับอย่าลืมนะครับตัว A1 เหมาะกับคอหนังเท่านั้นนะครับเพราะเขาอยู่แค่ 4K ทับ 60 แล้วก็มี eARC แล้วนะครับ แถมท้ายนิดนึงในเรื่องของ ในรุ่นตัวท็อปในรุ่นตัว G1 ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ ไปดูตัวของ Sony ตระกูลA90 ตัว Master Series ของเขานะครับตัว A90J นะครับรหัส ซีรีส์รุ่นใหม่ของตัว Sony ปี 2021 นะครับ ขนาด 55 นิ้ว เขาอยู่ที่ก็เปิดราคาแล้วเหมือนกันนะครับอยู่ที่ 3,000 เหรียญนะครับขนาด 65 นิ้วอยู่ที่ 4,000 เหรียญตัวของ G1 ขนาด 65 นิ้วอยู่ที่ 3,000 เหรียญ เพราะฉะนั้นเขาต่างกัน 1,000 เหรียญนะครับ ขนาดเดียวกันตัวของ Sony แพงกว่าตัวของ LG 1,000 เหรียญ 1,000 เหรียญก็ตกไปเท่าไหร่ล่ะครับ 30,000 กว่าบาทนะครับ 30,000 กว่าบาทแล้วแต่ค่าเงิน อ่ะแล้วทีนี้ทำไมถึง Sony ถึงได้แพงอย่างนั้น ข่าวว่านะครับ ตัว panel ของตัว Master Series นี้จะมี Heat Sink ด้วยนะครับ ก็คือตัว Heat Sink ที่ใช้ระบายความร้อน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เขาบอกว่าคล้ายกันกับตัวของตระกูล JZ ของ Panasonic นะครับ ซึ่งตัว Panasonic HZ เนี่ยก็ได้ ทีวีที่ดีที่สุดนะครับของเว็บต่างประเทศไปนะครับ ดีในทุกไอ้นี้แนวทางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ Sony จะมี Heat Sink คล้ายๆกับ ตัวของ Pana นะครับ เลยทำให้ราคาของเขาแพงกว่า ข้อดีตรงไหน ข้อดีก็ตรงที่ว่า ตัวตระกูล Master Series เนี่ยก็คือจะมีความสว่างสูงกว่าปกตินะครับ contrast สูงกว่าปกติคล้ายกับตัวของ G1 เพราะฉะนั้นเมื่อเขา up ตัวของความสว่างขึ้นมานะครับ มันก็ต้องย่อมเกิดความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเกิดความร้อนถ้ามี heat sink ระบายเนี่ย มันก็จะช่วย รักษาหน้าจอนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องไม่ร้อนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยทำให้ตัวของราคาของเขาดูแพงกว่าตัวของ LG นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าเราใช้ในห้องที่ปรับแสงสว่างได้1นะครับ เราใช้ในห้องที่ปรับแสงสว่างเราคงไม่ต้อง ใช้ค่าที่มันสูงมากนะครับ อาจจะสูงกว่าปกตินะครับ แต่ก็ไม่ใช้ค่าไม่ได้สูงมาก2นะครับ ผมมั่นใจว่าคนถ้าเล่น OLED แล้วนะครับทีวีของคุณก็คงอยู่ในห้องแอร์ <laughs> นะครับ เพราะว่าผมว่าคุณคงไม่เอาไปตั้งในสวนนะครับ ยกเว้นรวยมากนะครับ ก็คือซื้อทีวีทิ้งขว้างได้เลยนะครับ แต่ถ้าคนปกติน่าจะอยู่ในห้องแอร์นั้น พออยู่ในห้องแอร์นะอุณหภูมิมันก็จะช่วยรักษาให้ไม่ร้อนเกินแล้วนะครับ ผมก็ถือว่าในเรื่องของตรงนี้ ถ้าใครไม่เงินถุงเงินถังจริง ผมก็ว่าตัวการที่ไม่มีตัว heat sink นี้ก็ ไม่ถือเป็นข้อเขาเรียกอะไรนะ ไม่ถือเป็นข้อด้อยนะครับ ไม่ถือเป็นข้อด้อยมากนะครับ แต่ถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ยก็ด้อยกว่านะครับ แต่จะถึงเป็นเรื่องเสียหายเลยไหมผมก็ว่าถ้าสภาพห้องเราสภาพ การจัดแสงแล้วก็อุณหภูมิในห้องเราเราอยู่ในห้องแอร์เนี่ยก็น่าจะใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ยกเว้นว่าตัวของระยะยาวๆนะครับ ตัวของเวลาที่ใช้เนี่ยมันจะหดสั้นหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูกันไปนะครับเพราะสินค้าใหม่ครับครับและนี่ก็คือการพูดถึงตัวของราคาเปิดตัวของ OLED TV ของ LG 2021 เทียบกับตัวของ Sony ให้ด้วยนะครับ ก็สนใจที่จะติดตามกันก็กด Subscribe กันไว้ช่องนี้ pek นครนะครับ PEK นหนูโคควายรอเรือนนะครับ รวมถึงฝากเพจด้วยนะครับ เพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ